้บันฟูกัดไปทีอาจารย์สันตีนั่นแหลก็ยิงงามๆเนาะเพราะว่าันนี้เป็นมือสันมันดีเนาะเขาเดี๋ยวมาไปยังยืนจากบริษัทพลาสโคล่าเฮาเนา่อนเอาตรงนี้จบไปแดงเนาะเอาไปแล้วติดนรูปนะครับเอาไปแล้วติ้นรูปก็ส่งกลับมาขึ้นนะครับขันบระสงกลับมาขึ้นเราประสบ็ลเด้อเพราะว่าบราท่านได้จำการอย่างเจ้ากันแล้วอ่ะต่อไปครับต่อไปมอบไปต่อไปจะเป็นการมอบไปย่องย่อให้แก่คับ คณะกรรมการทุกทุกบุตนของเรต่างใจดุลที่หนึ่งหอดุลที่ห้าเนาะอ่ะแกนเราจะได้ครับกันครับเดี๋ยวเช่นเขาดังทีนี้เดี๋ยวจะไปคอยเบิ้งยุบันกันได้ลองชุดกันได้แต่กันมันแก่อยู่ในยานมันเฮียแต่มันจริงเฮียเลยอ่งต่อไปน้องที่จะได้ทไปยังก็จากบริษัทฟาร์สกอลาฮ์หนท่านมิวบุษดีอาจารย์มิวอาจารย์มิวบุษดีมามาครับสดูสิอาจารย์มิวบุษดี จอจนเด้อหลีกทางรถชิบล้อหนุ่นยเด้อทานต่อไปอไทานไขแ่แก้วแก้วอุดมองไข่แก้วครับไข่แก้วเิมเพชรปัญญาออดไ <c ười> ขแ่แก,แก้วแก้วอุดมทานต่อไปทานพออน่อออดซันที่ซุปเติมมะสอ,น,อนทานพออน่อออครับทานพ่อออดซันที่ซุปเจ้าของเพชรเจิาสัวเนี่ยครับอ่าท่านต่อไปท่านอรไทยบงเข้มจันทร์เจ้าของเพชรเจิาสัว เพชรสว่านีดังมาแต่จะบุญสมัยคนนี้นนแต่หม้อสิงห์คนมาเพชรสว่านีดังมาแต่บุญเลยเอ่อเพชรนี้คนนี้อ่ะอะไรไปตัวอ,อ่าท่านต่อไปเนาะท่านค้าเพียงดวงประเสริฐเออรถดังมาแต่สมัยหมอสิงห์ไม่ได้เพชรสว่านี่ดดังแง่ในละทีมเลยอ่าเชิญตัวนี้ครับท่านไปท่านต่อไปเนาะท่านสุพรรณน้อยอุ่นเมืองสุพรรณน้อยอุ่นเมืองบุญมากวะ บนี่หม่าเพิ่นเอาถิ่มเลยเด้ตัวใหญ่ดิใบ่ปลาออกเลยตัวเออเอาออกยุ่นเขาปลาดงไปเลยอ่าอท่านต่อไปทานสุขสวัสดิ์หน่อยอุ่นเมืองสุขสวัสดิ์หน่อยอุ่นเมืองมาบ่สุขสวัสดิ์หน่อยอุ่นเมืองใส่ละโอ้ยให้เราถอนกรนตาสวัสดิ์แล้วจะไปเห็นมุ่งยังหมู่บ้านนี่นะสวัสดิ์แล้มานจะเทื่อกเขาลีลีทางให้เราเขาต่อไปท่านบวกเทพบ่องสามาบ่ ท่านงกโบเกตบุ้งสาท่านบวกก็บมาอ่าท่านต่อไปท่านบวกเกตข้ามบงสาอ่าวกเกตโบวกเกตมากครับนำกลนกันมาล้ทิมเพชรต่ยาสตรีแสงสว่างลุ่ามต่อไปท่านยอดไส้ที่บงซาไปบองได้คนกับนิยมทิมเลยบอกว่าไปมองได้บวกบนหลูกอย่างเดียวเลยทีบวกลูก อ่ะเจนนี่นเอครับเป็ยินร่วมเลท่านนั้นช่างกันกระไรหลับแต่ละคนนะครับเนีองป้องอ่าต้องไปทางแสวงเกี่ยวฮันนี่มาบ่อ่าใหญ่แสวงบ่มากครับใหญ่แสวงเนี่ยป่วยมาบ่ได้ก็เลยป่วยแทนเนี่ยน้ำป่วยน้ำกันไปเลยถึงสองคนเลยไปอืออ่ะต้องไปทางสายพอดวงป้านเสริมอ่อทางสายพอดครับอ่าอาจารย์สายพอดเหยียบล้ำมือับรับเออ เดี๋ยวลับเดี๋ลับครับต่อไปท่านแอวิทย์พาวันท่านแอครับท่านแอสาวสวยประจําพัสโกเล่าตัวนี้สวยวันสวยขึ้นคุ้มืงอนี่วันที่ธรรมดาเนี่ยมาทั้งนี้ครับมาทั้งนี้เอ่อครับต่อไปท่านไนโลฮัสซาห์นาบอไนโลฮัสซาห์บอม่าครับเออบอม่าเขาถึงไปเชก่อนอือปูใดอยากได้บใบซื้อเอาเด้อใบย่อย เดือน12ปีหนาบุญเลี้ยเดือน12ปีหนาพุ่นจังชีได้เออต้องไปทานบุญเลี้ยงแก่บุญเจริญอ่าอาจารย์บุญเลี้ยงครับรับอีก10ฮาเดือนนะครับทำจังชีได้ใบยองย่อนี่ขัดทักบุ๊มีใบยองย่อนี่สิบืันอื่นท่านกับจิโมได้เน่ทำบัวใส่ใจเอาเนาะเออกติกาเน่าหรอหนูใส้บุษสุวรญหนูใส้บุษสุวรรณมากครับไอ้นมชุบชนก็ง่วงครับ เออนี่ไอ้นุ่มยุกยุบของเ็าครับงานบ่อยๆนะจ้าโอ้ยส่งผมนี่โบต้องห่วงครับว่าเป็นท่านต่อไปท่านพุ่มกระเสริฐแก้วคุ้นเมื่อเออพุ่มกระเสริฐครับอ่าเจ้าของทิ่มยาสตีแสงสว่างลุกครับหัวหมดลูกทุกชนิดท่านต่อไปท่านศูนย์ไทยพมข่าวดังเป็นดังนะอาหม่าครับแก้วมังกรเห็นไเห็นแก้วมังกรครับ ผมเนี่ยเบินหนาเป็นยัยชุดใไส้ประเดี๋ยวแล้วขึ้แก้วมังกรนี่เนาะทางตะไปทางข้ามต้นนแสงท่ทอแล้วควาเป็นแก้วมังกรดีวมาอ้ยหนาแล้วออีนดีขึ้นแก้วมังกรทางตะไปทางลำไห้แสงพระจันทร์อาจารย์ลำไห้แสงพระจันทรย์อ่าพระเอกมารับเกาเ่าของเ้องครับทางตะไปทางข้ามเม้าสีสมอนนี่ บมมีผู้ใดเทียบได้ครับลำดับที่หนึ่งกับบอลลัมโค้เฮาครับประจำเพชรเมืองลาวครับใครอีกอ๋อไม่ได้ขอต้อนรับทานการะคันไซยาบานการะคันไซยาบานครับเจ้าของทีมเพชรปัญญาร้อนครับอ้ยพ่อมาพ่อมาพ่อมาขึ้นขมาวซีสมอนน้าพ่อเจ้ามาอ่าอยู่ใส่นาอ๋อพ่อเน้่ยขึ้นขม่าวยู่ใส่ในขึ้นขม่าว ค้นคิปีทานข้าเมาอยู่บ่ข้าเมาหนึ่งข้าเมาสอเมาสามสงสัยนาดเน่แล้วเรี่ยวเ<อ>จาว้าของชายาจอมเด้งก็นีนามาท่านี้ครับเดี๋ยวเราควงเล่นเป็นเด็กทางท้อไปทันวาสนาพุทธิราท่านวาสนาพุทธิรานนีเป็ดยังกุ่นเป็ดจะเริ่มซับบ่ ทานต่อไปท่านท้องไม่นุ่นตะใสทานน้องไม่นุ่นตะใสครับเจ้าขอเพกมะลันมะโรยเออจะขละมาอีกบ่ล่ะเออละไมอีกด้อเออทานต่อไปท้องเพกเสวียงเจริญพันธ์นะทานห้องทานเพกเสวียงเจริญพันธ์วันพ่าบวันพ่ายเอาไว้สักวันนี้เดี๋ยวจะกลเอาไว้ใช้ันไปนับกันสินะอือ่าทานต่อไปท่านสันติพาพรท่านสันติพาพร เออเอาไว้สักวันคุสงสัยไปน้ำกันแล้วเหมือนมาน้ำกันได้แล้วจงลอยขึ้นเกล็ดแสดงตัวตนเบนเอฟก่อนถ้าต่อไปท่านสายสมอนสายวงม้วนางสายสมอนนี่เจ้าของติ๊กตอกที่ดังที่สุดตอนนี้นะครับโอ้โหธรรมดาทั้งเต้นทั้งห้องทั้งซ้อนถ้าต่อไปท่านข้ามหน้าวงวิจิตร้าทานข้ามหน้าวงวิจิตรนี่เป็นผู้เฮ็ดติ๊กตอกกับเราเลย วันที่จะเขาก็หอนนี่แล้วก็ติ๊กตอกยิ้มหน่องช่องเราทานตะไบทานบุญมีแก้วสว่างทานบุญมีแก้วสว่างอันนี้ว่ามันจ้าของติ๊กตอกอันนี้เจ้าของตอกติ๊กทานตะไบทานพวกแก้วบุญเจริญทานพวกแก้วบุญเจริญทานพวกโซดไปเนาะใช่หรืะใช่หรือทานพวกแก้บุญเจริญไวโซดใชไปแล้วกันแล้วเออเวลาเราวที่เขาประตูเปิดประตูแล้วกุ้งก่วงเนี่แหละจากที่ขี่พนแล้วก็เขาก็หลุมเนาะอ่าโอ้ล้มาที่นี่บ๋อง เออแล้วเอาทั้งนั้นแล้วเไปทางเต็นแก้วหอนตายห่วยมารับเป็นมันเป็นพี่ๆเนี่ยได้จะยืนหน้ายืนหลังไม่ได้นอธิษฐานไปทางบุญมีหลวงหวังอธิษานบุญมีหลวงหวังมาบ่มาบฟ้าอธิษานบนนีนึ่งนี่มาแล้วเนาะเจ้าของชายาเราโบ้แค่ยกสองมือจะเกลืออธิษฐานไปทานดู้จันเกล เรายกมือทางเดียวยังเดียวไปสิบ้านยักได้ไงสงสัยส่คนท่านให้ถัดไปทานนี่จันแก้วมะนีท่านมะนีจันน์ถัดสุดท้ายน่าท่านกองแก้วอินทผาล์สีโอ้จะได้ฉายาบ่มะนีจันน์เด่งเด้งฉายา คนบพอท่านได้ยู่นหรือไม่พอไหนเมื่อคืนเมื่อมีบอมีบอคณะกรรมการดูนะไปยังไอกควมีหนึ่งพอใด้อีกมีบอห้แจ้งซื้อมาลงกซื้อเลยเด้อมาลงกซื้ออธิบายช่วงใบนี่เขาเห็ุอย่างเนาะที่ว่ายั่งใบนีพวกที่โมติดใบหนีเป็นเส้นก่อใบใบนีนี่สะพาะกรรมการทุกรุ่นเนี่ยจะได้ที่เนี้จบมาเพื่อเนี่ยเขาบอกเพื่อป้องกันว่าสมมุิว่าพวกเขานี่อยู่ไปละบ่มาลื้อใครบอก พอเลิกไปปั๊บแล้วมันรุ่นใหม่เขามีเขาจะมีเป็นทุกปีและเจ้ากติสเอาสูตรไปสู้ดิกูเฮ็ดมาสามปีบ่มียังมันจะขึ้นคู่อะไรเลยเขาจะซอยผมาปไปถามว่าเขามีใบย่อมย่อพี่กายบอกคั้นบ่มีเหยียบคอมาหนึ่งบอกบอกเอาบางันนี่ถึงไรออกจากบริษัทเดียวเขาเดียวเข้ามาหรอขึ้นไปจริงไม่บอกวันนั้นน่ะ ม,มันย่อนคือว่าท่านจะบ่มีใบน,นี่อะไรคนใหม่อะไรคนไป็นรุ่น 4, ห้ารุ่นสามเจ้าก็รุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นเจ็ดรุ่นแปดเขาเป็นผู้น้อยลงไปเพิ่นใหญ่ได้เพิ่นเคยมาเขยนมาฟีเต็งกี่เหงียนตอนเขาโลบานนะกูไปเกินเจนขาดอย่างที่วันนี้พเนเขาจะตื่นถามว่าให้ถามว่<ๆ>เาเพามีใบยังย่อนหลุนปีใดมีแต่ปีก่อนบ่มีเลยพวกนี้คือปวซับไหลออกจบ <c oughs> เขาจะบอกเขาป้องกันตัวนี้ไหวได้ทขนาดเนี้ยนะเดี๋ยวทไทนดูเล่นกันครับบ ยืนสองแถวก็ได้นะครับยืนสอแถวเลยก็ไ้อายุนงตัวสูก็ได้นะมีบาหครับนี่ลยสำหรับทานไหนที่บาบาเลยครับบงอฮันน้อมีเาทานจ้าทานงมากเนอ้จรทนต่อไปเนาะทานจันทร์สิริวง ท่านจะทอดสิดริมงคบทุกเอกสารนะครับทุกใบที่บริษัทออกให้มีความสําคัญมาท่านจะไปว่าบอสําคัญนแน่มันเป็นผลประโยชน์ของท่านนะครับเอออยอ่จจาคิดว่าเอาไปแล้วไปไป,ไป,ไปทุปทบงจะคืออ่ออออานตรง่ี้ได้ว่ามันเอนีนหยัางหนึ่งเอาไปติดไว้กับโปเสียหาห้นะครับติดอัดกรอบแลบบไปไปไ้วก็ห้อยไว้บ้านใครมาเห็นเขาก็ว่าโอ้นี่คือนัาธุรกิจเบอร์หนึ่งของ พัสกูเล่าเด้น่ย่งผู้ใดเนี่ยนอย่งย่งในสีสนย่าหพุสนย่งแม่แก้วเนาะมาลงือไมาลงือไเดี๋ยวให้มาลงซื้อไะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจงคอยับเลยวเไงผู้ได้ันเนาะผูาลง้ไนด้ั่เดี๋ยวลงซื้อไ้ครับอลงือไดียวเดี๋ยวเขาแล่านีเดี๋ยวลงซื้อกอาจารย์บิวก็ได้เด้อ เราซก็จะบิวกันอวยกันอะไรมันงครับส่าชว์ใบย่องย่อนิดนึงมาแล้วลสุ่เคครับบ้นเชีพี่น้องเขานั่งต๊ะอระธานใสกปอ